จะถ่ายรูปเปล่า
เราจะเซลฟี่อีกรอบ
จะถ่ายรูปเปล่า จะถ่ายรูปก็ให้คนอื่นพัด
เอมทำร้ายตัวเอมตลอดเวลา
พี่ Nick.k ไปเอารูปอะไร
เดี๋ยววันนี้เราจะลงรูปนี้เลย
ไม่หน้าจอนี่อะไร
ให้แล้วไง เอมปวดมองตรงนี้ ไม่ให้
เอาให้เก๋มัน
ไม่ให้
พี่เก๋จะติดเครดิต
ขอด้วย
ได้เกียรตินี่ชัด
ฮะ ฮะ เออพี่เก๋เครดิตนะ
บอกเอ็มถ่ายปุ๊บแล้วกด
สมธิดา
ถ่ายปุ๊บแล้วกดรูปกล้องตุ๊ก
พี่เก๋บอกว่าวันนี้พี่เก๋ไม่ติดแล้วมีแต่คนว่าพี่เก๋ซะเลย
ฮะ
พี่เก๋บอกว่าวันนี้พี่เก๋ไม่ติดเครดิต
แหมเครดิตใหญ่เท่าบ้านนะ
นั่งได้ไหมอ่ะ ขอนั่งหน่อย
พี่เก๋บอกว่าพี่เก๋มาก
ซูมซูมซูม
แกจะยื่นขนาด
นี่อะไรระดับสายตา มันก็ไม่ทันแล้วอ่ะจริงๆ
เอาแบบไหน
มาเอ็มนี่ถ้าจะมาเคแล้วนะ
วิ่งด้วยใครนะ
อ่ะเอ็มมา
วิ่งหรือเจ็บตา
อันนี้ด้วย
เอ็มนี่ถ้าจะมาเคแล้วนะเอ็ม
นี่ไงมีเซ็นเซอร์ให้
เอาชาร์จรอระหว่างรอเอ็ม เอ็มคะ
เอ็มคะ
โอเคแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่
เดี๋ยวพี่พัดจะรำให้ดู
เฮ้ย
ใช่เนี่ยวันนี้เรามาเพราะพี่มัดบอกว่าถ้าเรามาจะร
ใครพูด
ใครลำใครลำ
นี่พี่
ำพี่มัดพี่มัด
ระหว่างรอ หลายคน
เมื่อวานไปลอยกระทงที่ไหนคะ
ที่จุฬา ว่าจริงจริง
เขาบอกว่าถ้าลอยจุฬาจะเลิกกับแฟน
ไม่ได้กับแฟน
จริงๆนะจริงๆจริง
เราไปลอย